เมื่อวิถีชีวิตของประชาชนเปลี่ยนไป เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น การปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง การให้บริการกับประชาชน ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีหน้าที่ให้บริการประชาชนทั้งหมด ยี่สิบ หมู่บ้าน ซึ่งบางพื้นที่อยู่ห่างไกลจากที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล จึงเป็นเรื่องที่ยากมากในการให้บริการได้ทั่วถึงทุกท้องที่ในเวลาที่รวดเร็ว เทคโนโลยีจึงเข้ามามีบทบาทในการให้บริการของทางภาครัฐมากขึ้น
ในยุคปัจจุบัน โลกมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง แข่งขันกันอย่างรวดเร็ว การแก้ไขปัญหาบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชน ผมเองฐานะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้อ จึงได้คิดค้นเพื่อจะนำเทคโนโลยีมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ให้ทันโลก ทันสมัย ทันยุค ทันเหตุการณ์ จึงคิดค้นนวัตกรรม แม่อ้อ T.SMILE สายตรง เพื่อรองรับในการบริการสาธารณะและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
ถึงวันนี้เจ้าข้าเจ้าก็มีปัญหาเรื่องการเสียภาษีนะเจ้าเนาะอ่ากว่าจะมาติดต่ออบตก็อ้าวมันยุ่งยากนะเจ้าเพราะว่าเจ้าเอ้ทำงานนะเจ้าเนาะไหนจะต้องลางานมานะเจ้าว่าไหนจะฝากคนอื่นมาก็มันจะจ้านะคะเนาะยุ่งยากนะเจ้าก็อยากให้อบตนะแก้ไขปัญหาให้เฮาอ่าชำระภาษีทางออนไลน์นะเจ้า
พออุ้ยจะไปขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุ จะไปก็ยากก็รอลูกหลานไปส่งไปขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุที่อบต
เอออย่างทุกวันนี่นะบ้านพ่อก็ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคอันน้ำมันบ่เพียงพอให้ขอตั้งอบตเนี่ยส่งน้ำไปให้หมู่บ้านเตือนน้ำมันบ่ให้ใจใจมันบ่เพียงพอขออบตเนี่ยคือเร่งเร็วๆได้ก็
นวัตกรรมแม่อ้อ T.SMILE สายตรง ถูกพัฒนามาจากการสำรวจปัญหาของพี่น้องประชาชนในชุมชน เพื่อให้การยื่นคำร้องขอรับการช่วยเหลือต่างๆ เช่น การขอรับสนับสนุนรถบรรทุกน้ำเพื่อบรรเทาสาธารณภัย การขอรถกระเช้าเพื่อซ่อมแซมระบบไฟฟ้าสาธารณะ การขอรถฉุกเฉินกรณีเกิดเหตุด่วนเหตุร้าย องค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้อ จึงได้จัดทำทะเบียนบ้านอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบทะเบียนบ้านอิเล็กทรอนิกส์ณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้อ
จะได้ประทับฝ่ามือเตรียมความพร้อมหนึ่งสองสาม
นำไปติดตามหน้าบ้านเพื่อให้ง่ายต่อการใช้บริการ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถเข้าถึงบริการของทางภาครัฐได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องเดินทางมาติดต่อด้วยตนเอง
วิธีการใช้งานศูนย์บริการแม่อ้อ T.SMILE สายตรง เมื่อเข้าสู่แอปพลิเคชัน จะปรากฏ หก เมนูหลัก เมนูที่ หนึ่ง สำนักปลัด ประกอบไปด้วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้แก่งานขอรับการสนับสนุนรถบรรทุกน้ำอเนกประสงค์ เมื่อกดเข้าไป ท่านสามารถกรอกข้อมูลเพื่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการแก้ไขปัญหา การขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคตามลำดับขั้นตอน เมนูย่อยถัดไป งานสวัสดิการสังคม ได้แก่ งานขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ งานขอรับเบี้ยผู้พิการ ท่านสามารถกรอกแบบฟอร์มการขอรับบริการ โดยไม่ต้องเดินทางไปที่อบต.อีกต่อไป สำนักปลัดยังมีเมนูย่อยอื่นๆ อีกหลายเมนู ที่ท่านสามารถใช้บริการผ่าน ศูนย์บริการแม่อ้อ T.SMILE สายตรง เมนูที่สอง งานกองคลัง ประกอบไปด้วยเมนูชำระภาษีและค่าธรรมเนียม ท่านสามารถทำรายการชำระภาษีตามยอดที่ท่านได้รับแจ้งผ่านทางเมนูนี้ ตลอดจนสามารถชำระผ่าน iBanking ธนาคาร แล้วแนบหลักฐานการโอนผ่านเมนูนี้ได้เลย เมนูที่สาม งานกองช่าง ประกอบไปด้วยงานแจ้งซ่อมไฟฟ้าสาธารณะ ท่านสามารถกดเข้าไปเพื่อกรอกแบบฟอร์ม การขอรับบริการเพื่อให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว เมนูย่อยถัดไป แจ้งซ่อมแซมระบบประปา ขอความอนุเคราะห์งานรถกระเช้า ขอความอนุเคราะห์งานรถขุดตีนตะขาบ ขออนุญาตก่อสร้างรื้อถอนอาคาร ขออนุญาตขุดดินถมดิน ขอใบประกอบธุรกิจควบคุมประเภทสาม ขอรับรองสิ่งปลูกสร้าง ขอตรวจสอบอาคาร ท่านสามารถใช้บริการผ่านศูนย์บริการแม่อ้อ T.SMILE สายตรงได้ทุกเมนู เมนูที่สี่ งานกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประกอบไปด้วยเมนูรับสมัครนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่อ้อ แบบฟอร์มการยืมวัสดุ การรับสมัครนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นกล้า ผู้ปกครองสามารถกดเข้าไปแล้วกรอกข้อมูลการสมัครเรียน ผ่านช่องทางนี้ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว การขอหนังสือรับรองการศึกษา และการขอหนังสือคำร้องการย้ายเข้า ย้ายออกโรงเรียน ก็ทำได้ง่ายๆเช่นกัน เมนูที่ ห้า เมื่อเข้าไปในเมนูท่านสามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์สำนักงาน องค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้อ เฟซบุ๊ก ประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้อ ประชาชนสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลข่าวสาร และสอบถามข้อมูลทางราชการผ่านช่องทางนี้ได้เลย เมนูที่ หก เมนูแจ้งเหตุฉุกเฉิน เป็นเมนูรับแจ้งเหตุฉุกเฉินต่างๆของพี่น้องประชาชน เช่น อุบัติเหตุ การเจ็บป่วย หรือการเกิดสาธารณภัยต่างๆ เมื่อเข้ามาเมนูนี้ ท่านสามารถแจ้งเหตุฉุกเฉินโดยตรง ของทางกู้ชีพกู้ภัยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้อ และสามารถแจ้งจุดพิกัด จุดเกิดเหตุได้อย่างแม่นยำ โดยมีพนักงานรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและทันท่วงที
จากนวัตกรรมของอบต.แม่อ้อแม่อ้อ T.SMILE นะครับมีประโยชน์การเข้าถึงสำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่อ้อเกี่ยวกับการส่งต่อผู้ป่วยนะครับการรักษาพยาบาล เพื่อลดขั้นตอนนะครับลดระยะทางระหว่างโรงพยาบาลกับรพสต.เพื่อลดการเจ็บป่วยการเสียชีวิตนะครับ
ให้บริการได้ทันท่วงทีรวดเร็วและก็ทันใจทันต่อเหตุการณ์ได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นไฟกิ่งส่องแสงสว่างที่เกิดจุดไหนที่จุดที่มันดับหรือเสียหายก็แจ้งผ่านทางแม่อ้อ T.SMILE สายตรงทำให้เจ้าที่ ไปซ่อมและก็บำรุงรักษาได้อย่างถูกต้อง
ผมในฐานะ ตัวแทนของสถานีตำรวจภูธรแม่อ้อ จะสามารถเข้าถึงระบบการใช้บริการสาธารณะได้อย่างง่ายขึ้น ตลอดจนประสานงานการปฏิบัติ และให้การช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วครับ
ที่เราได้รับความสะดวกเลยคือเรื่องของการยื่นภาษีนั้นยิ่งทำให้เราไม่ต้องเดินทางไปในตัวเมืองหรือว่าในอำเภอ มันก็ทำให้เราสามารถยื่นภาษีผ่านแอปแม่อ้อ T.SMILE ได้เลยทันที และส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาที่เราเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายในการที่เราอยากอยากจะขอความช่วยเหลือจากหน่วยงาน โดยเฉพาะที่อบตเนี่ยเราสามารถแจ้งผ่านแอปแม่อ้อ T.SMILE ได้เลยทันทีทำให้เราสามารถได้รับการบริการได้อย่างรวดเร็วทั่วถึง และสิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือ มันทำให้เราอยู่ในชุมชนนี้ด้วยความอุ่นใจสบายใจว่าเราเข้าถึงในการให้การบริการของหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะอบตแม่อ้อครับผม
จากการใช้งานนวัตกรรมแม่อ้อ T-Smile สายตรง แทนการเดินทางมาติดต่อขอรับบริการเรื่องต่างๆ ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้อ ซึ่งคิดค่าเฉลี่ยจากระยะทางไปกลับทั้ง ยี่สิบ หมู่บ้าน ระยะทาง สิบ กิโลเมตร ทำให้เกิด สาม save ดังต่อไปนี้ หนึ่ง Save Time ประหยัดเวลาในการเดินทางมาติดต่อเฉลี่ย สิบหก นาทีต่อครั้ง สอง Save Energy ประหยัดเชื้อเพลิงที่ใช้ในการเดินทางไปกลับต่อครั้ง โดยมีค่าเฉลี่ย น้ำมันเบนซินประหยัดได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร น้ำมันดีเซลประหยัดได้ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สาม Save Money ประหยัดค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรและพาหนะต่อครั้ง โดยมีค่าเฉลี่ย รถจักรยานยนต์ประหยัดได้ สามสิบเอ็ด บาท รถยนต์ประหยัดได้ ห้าสิบสอง บาท
MAEOR T.SMILE สายตรง จะถูกพัฒนาต่อยอด เป็นทีวีออนไลน์ เพื่อเป็นแหล่งให้ข้อมูลข่าวสาร ในพื้นที่ตำบลแม่อ้อ และที่สำคัญสุดนั้น จะเป็นการประชาสัมพันธ์ แหล่งท่องเที่ยว สินค้าโอท็อป เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชน นี่คืออีกก้าวหนึ่งของ MAEOR T.SMILE สายตรง
แม่อ้อ T.SMILE สายตรง ทะเบียนบ้านใบเดียว จบ ครบทุกเรื่องการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน